สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมา test ระบบ ปั๊มลอยให้คุณตานะครับ ตอนนี้จะขึ้นบันไดละ บันไดข้างบนนะครับ ขึ้นไม้ยูคา ตอกตะปู ขึ้นมาประมาณ 5 เมตรนะครับ เรามาดูตอนนี้ ครับ ตอนนี้น้ำไหล แล้วนะครับ จะมีลูกลอยอยู่ข้างกัน นะครับ น้ำไหลแรงมากตอนนี้ นะครับ ผมติดระบบลูกลอยใส่ บ้านๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่ไปกับช้อน กันหาอุปกรณ์อยู่ ก็เลยเจอช้อนกันน้ำหน่อย เสร็จแล้วถ้าน้ำขึ้นมาเต็มนะครับ น้ำขึ้นมาเต็มลูกลอยตัวนี้จะลอยนะครับ ลูกลอยตัวนี้จะลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาตามนี้ น้ำก็จะหยุดไหลแล้วครับ พอน้ำโดนใช้ไปลูกลอยก็จะตกลง ต้องรอให้ระบบมัน reset มาแล้วนะครับ ถ้าน้ำเต็ม ไหลขึ้น พอใช้น้ำ รอ reset แป๊บหนึ่งโอเคครับ